คุณครับคุณครับ
คะ นี่
วันนี้อากาศดีเนาะพวกแก
เออเออแต่รีบไปกันเถอะ
ไปเหอะมี
เดี๋ยวจะไปทำเล็บไม่ทันอ่ะ
โอเค
คุณครับคุณครับ
คะ
คุณทำกระเป๋าตังค์ตกอะครับ
ขอบคุณนะคะ
นั่นยี่หมิวมันคุยกับใครอ่ะ
นั่นดิ ยื่นอะไรกันด้วยก็ไม่รู้อะ
นี่ แป้งแกทำอะไรของแกเนี่ย
ไอเด็กวัด แกจะทำอะไรเพื่อนฉันอะ
ผมเปล่านะครับคุณ
เปล่าอะไรก็เห็นอยู่
เงียบไปเลยนะพวกแกเขาแค่จะเอากระเป๋าตังค์ที่ฉันทำตกเนี่ยมาคืนฉัน คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
นี่ค่ะค่าตอบแทนที่คุณช่วยเก็บกระเป๋าตังค์ให้ฉัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่ได้หรอกนะคะคุณรับไว้เถอะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยเก็บกระเป๋าตังค์ให้ฉันเนี่ยคงต้องเสียเวลาไปทำเอกสารอีกตั้งเยอะเลยนะคะ
งั้น ถ้าคุณอยากจะตอบแทนผม คุณช่วยไปทานข้าวกับผมสักมื้อนะครับ
งั้นตามร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ฉันเลี้ยงเป็นค่าตอบแทนค่ะ
เลิกคุยกันได้แล้ว ไป
ไว้เจอกันนะคะ
เฮ้ยสั่งเนี่ย
นี่ยายหมิว แกไปสนิทสนมกับไอเด็กวัดเร็วขนาดนี้ได้ยังไง
อะไร ฉันก็แค่จะเอาค่าตอบแทนเนี่ยให้เขาเท่านั้นเอง
ไม่ต้องเลย ฉันเป็นเพื่อนกับแกมาตั้งกี่ปีแล้ว แค่เห็นนะฉันก็รู้แล้วว่าแกคิดอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ก็คิดให้มันดีๆก็แล้วกัน นี่มันดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆ
เออรู้แล้วนะแล้วจะไปกันได้หรือยัง
แก ฉันไม่ค่อยชอบไอเด็กวัดนี่เลยอะ
ดูสิ วันวันกว่าแต่ลานวัด ข้าวก็ยังต้องกินก้นบาทอยู่เลย ไม่รู้จะมาจีบเพื่อนเราหรือเปล่า
เออ งั้นเราไปเป็นกอขอกันดีไหม ไปแก นี่หมิว ทำไมแกต้องพาเด็กวัดมาเลี้ยงที่ร้านอาหารหรูๆแบบนี้ด้วยวะ
นั่นสิ ถ้าแกอยากตอบแทน แกซื้ออะไรไปให้ก็ได้ปะ อยู่วัดแบบนั้นก็คงไม่เรื่องมากหรอก กินอะไรก็ได้หมดแหละแก
นี่ ถึงเขาจะเป็นแค่เด็กวัด เขาก็ควรที่จะได้รับคำตอบแทนที่จริงใจเท่าๆกับคนอื่นนะ
เออเออ แล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย
สงสัยคงกวาดลานวัดอยู่มั้งแก
พวกแกเนี่ยนะ
สวัสดีครับ แล้วก็ ผมเก่งนะครับ ลืมแนะนำตัวตอนเจอกันครั้งแรก
ค่ะ ฉันหมิวนะคะ แล้วนี่ก็บีมกับแป้งค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะครับ
เช่นกันนะคะ
แก สงสัยอยากจะทำให้ยายหมิวประทับใจเลยลงทุนเช่าสูทมาเลี้ยง
ฉันก็ว่า
เชิญคุณเก่งนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเก่งอยากทานอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมิวเลี้ยงตอบแทนที่คุณเก่งช่วยเก็บกระเป๋าตังค์ให้หมิวค่ะ
เด็กวัดนี่ก็มีอันจะกินเนาะ ถึงมีเงินเช่าสูทหรูๆมาใส่ได้อะ
อ๋อ ผมก็พอมีกินมีใช้บ้างอะครับ ชุดสูทนี้ก็เป็นยูนิฟอร์มของบริษัทที่ผมทำงานอยู่ครับ
อุ๊ย ทำงานบริษัทด้วย งั้นวันนี้แกก็เลี้ยงพวกฉันสิ
ได้ครับ พวกคุณอยากจะสั่งอะไรเชิญตามสบายได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
อย่าเลยค่ะคุณเก่ง มื้อนี้หมิวตั้งใจเลี้ยงตอบแทน
ก็เด็กวัดเขาจะเลี้ยง แกก็อย่าไปขัดเขาสิ
ได้ น้องคะ สั่งอาหารค่ะ นี่ค่ะ เอาเป็นขาหมูเยอรมันค่ะ
ค่ะ เอาตำถาดค่ะ
ยำปลาแซลมอนค่ะ
ลาบหมูค่ะ
ต้มยำไก่ค่ะ
ต้มยำแซลมอนค่ะ ค่ะ
ซี่โครงอ่อนทอดกระเทียมค่ะ
ไก่สมุนไพรค่ะ ค่ะ
เอาต้มยำทะเลรวมมิตรค่ะ
ค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
พอไหม
ลูกค้ารอสักครู่นะคะ จ่ายให้ไหวเถอะ น้องคะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ ได้ค่ะคุณลูกค้า
ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าจะจ่ายไหวหรือเปล่า ถ้าโกหกนะ ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
รัตนา ไปกันเถอะแป้ง
เถอะ
ไหนรอฉันก่อนสิ
ทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทค่ะคุณลูกค้า
บีม เด็กวัดไม่ใช้บัตรเครดิต Black Card เลยเหรอวะ
ตายแล้ว เด็กวัดมันรวยเหรอ สวยแล้วพวกเรา
เออขอโทษนะคะคุณเก่ง
ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะคะ ไม่คิดว่าคุณจะเป็นเด็กวัดไฮโซ ฝากหมิวด้วยละกันนะคะ
อะไรบีม
ก็เขารวยขนาดนี้ แกก็คุยกับเขาไปสิ
คุณหมิวครับ จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนรวยหรอกนะครับ ผมก็คนธรรมดาคนหนึ่ง
คะ แล้วบัตร Black Card เหรอคะ
อ๋อ มันเป็นของเพื่อนผมอะครับ เพื่อนผมเป็นลูกเจ้าของบริษัทที่ผมทำงานอยู่ เราสนิทกันตั้งแต่เด็กอะครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่คุณไม่ต้องจ่ายหรอกนะคะ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง ฉันยังไม่ได้ตอบแทนเรื่องที่คุณเก็บกระเป๋าตังค์ให้ฉันเลยค่ะ
งั้นขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะเลี้ยงตอบแทนคุณ ถ้าไม่รังเกียจคนอย่างผม
ยินดีค่ะ อย่าคิดมากเลยนะคะ ฉันจะไปรังเกียจคุณทำไม คุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรือเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรอกนะคะ แต่เราวัดกันที่ความดีต่างหากล่ะค่ะ
ผมชอบคุณนะครับ แต่ผมคงไม่กล้าเอื้อมมือไปเด็ดดอกฟ้า เพราะโลกของความเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปได้ยาก แค่วันนี้ผมได้มากินข้าวกับคุณ ผมก็มีความสุขมากแล้วครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจ แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
งั้นคุณเอานามบัตรฉันไป เผื่อมีอะไร ฉันพร้อมที่จะช่วยคุณเสมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คุณกล้าพูดความจริง ไม่หลอกลวงกันนะคะ
ผมขอให้คนที่จิตใจดีๆอย่างคุณ เจอแต่คนดีๆ งั้นวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วสิครับ
ค่ะ
ดีจังเลยนะครับที่เราเจอกันวันนั้นที่วัดทำให้เราได้มาเป็นเพื่อนกัน
ค่ะเดี๋ยวว่างๆหนูจะเข้าไปทำบุญอีกนะคะ
ถ้าเกิดคุณมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้เลยนะครับ ผมยินดี
เช่นกันนะคะ
อาหารร้านนี้ก็อร่อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ